สวัสดีทุกคน ห่างหายไปนานมากกับการแกะรีวิว เพราะว่าไม่มีของมาส่งสักที คืออย่างที่เคยบ่นๆไปนะ บ่นๆแบบว่าไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่าเขียนไว้ใต้แคปชั่น ว่าจริงๆสั่งของไปเยอะมาก แต่ว่าไม่มาเลยสักอัน คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามีปัญหาอะไรก็ตามๆอยู่ คือมันก็ไม่มาสักที อาจจะรอพร้อมกันทีเดียวก็ได้ แต่ว่า นานมากแล้ว สำหรับช่วงเนี้ยคือนานมากแล้วที่ไม่ได้ถ่ายรีวิวอะไรแบบนี้ ในที่สุดเราก็ได้กลับมาพร้อมกับของชิ้นสำคัญชิ้นนี้ที่เราตั้งตารอมานาน ก็นานอยู่จริงๆตั้งแต่ต้นปีนี้ แต่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่นานที่สุดนะนะ แต่ก็รอตั้งแต่ต้นปีแล้วตามข่าวมาตลอด จนกระทั่งมันเปิด pre-order และในที่สุดเราก็จะได้เล่น ระหว่างที่พูดก็ขอแกะเลยละกันนะ จะได้รู้ว่ามันคืออะไร ทุกคน <laughs> นี่ ของเลอค่า ของเลอค่ามาก นี่ก็คือเกม Nintendo Switch ของ ไอชู ก็คือเป็น rhythm game ที่เราจะมาเล่นกันบน Nintendo Switch นะ บอกเลยว่ามีประสบการณ์การเล่น rhythm game ในพวก Joy Controller หรืออะไรแนวเนี้ยมาบ้างจากเกม Deemo ค่อนข้างจะใช้เวลาในการฝึกให้มันคล่องมือเนี่ย นานอยู่พอสมควร แต่ว่ามันไม่เกินความสามารถเราหรอก เพราะว่าสำหรับใครที่มันเล่น rhythm game อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งแบบเป็น tier master ก็ได้แค่แบบเล่นเล่นได้อะเออมันเล่นได้ เราคิดว่ามันจับใจความที่จะเล่นด้วย Joy Controller ไม่ยาก โอเค อันนี้เราสั่งเป็นเซตแบบว่าเซตของเว็บ Stella นะ เว็บคือมันจะมีแบบที่เป็นเซตอ่าแบบที่เป็นเซตก็จะแพงหน่อย ก็จะมีเซตใหญ่เซตเล็ก ใครไหวแบบไหนก็ก็สั่งแบบนั้น แต่ก็จะได้ของแถมแบบน้อยกว่ากันมากกว่าอันที่มันที่มันแพงอะนะ แล้วก็มันจะมีอยู่สองเจ้าที่ขายก็คือ Opera House กับ Stella ซึ่ง Opera House เนี่ยจะขายของแถมพวกเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยหยิบให้ดูทีเดียวนะ ของแถมพวกเนี้ยไม่เหมือนกัน ของ Opera House ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งของ Stella ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนอันนี้เราสั่งของ Stella ซึ่งสั่งแบบเออก็น่าจะใหญ่ที่สุดของ Stella แล้ว <laughs> เป็นเซตใหญ่ที่สุดแล้วนี่ก็คือของแถมของ Stella นั่นเอง นี่ เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาแกะดูกันแบบช่ำชองช่ำชองนะ เรามาดูตัวหลักกันก่อนก็คือแผ่นเกมที่อยู่ในนี้ ซึ่งถ้าเป็นแบบ box set ใหญ่ๆเนี่ยก็จะ มาเป็นกล่องแบบนี้เป็นกล่อง อ่า แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครแบบโอ้ยของทงของแถมอะไรไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยไม่ได้แคร์ขนาดนั้นก็ ก็มีแค่นี้ให้ซื้อนะมีแค่นี้ให้ซื้อนี่ก็คือตัวตัวเกมจริงๆอยู่ในนี้อ่ะ ก็จะมีชิปเกม Nintendo อยู่ในนี้นะทุกคนเอาไปใส่เล่น <laughs> แน่นอนว่าเราจะไปเล่นเลย หลังจากจบรีวิวนี่คือแบบต้องแกะเอาไปไปเสียบแล้วอ่ะ อันนี้ ต่อมาในนี้มีอะไรอีก อ่า ในนี้มีอะไรอีก ก็จะมี อ่า อ่านไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่าเกิดให้ดูแล้วกัน ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของตัวละครต่างๆในไอชู เขียนออกมาเป็นนิยายเนาะ เราไม่แน่ใจว่าคำนี้แปลว่าอะไร แต่ก็ก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าก็มีนิยายสั้นๆเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนมาแถมมาด้วย มาไว้ก่อน และในนี้ก็จะมี อ่า เป็นเหมือนเออ แกะเลยแล้วกัน <laughs> แกะเลยแล้วกันนะ ชึบมา เป็นใสๆ น่าจะเอาไว้เหน็บเหรอ เอาไว้เหน็บแบบสมุดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะแบ่งออกมาเป็นวงๆได้นะ อือ โอเค ก็จะมีอันนึงด้วย แล้วก็มีอีกอันนึง ทั้งหมดเก้าทีม นี่ เก้าทีม น่ารัก โอเคนะ จะพยายามที่จะไวหน่อย เอ้ย อันนี้ก็จะเป็น อ่า ข้อความจากเหล่าตัวละครต่างๆ ใช่หรือไม่ นี่คือก็เดา เดาบ้าง รู้บ้างเหมือนกัน เรามีเวลาน้อยต้องรีบแกะ อ่า ใช่นะ มีของทุกคนเลย นี่ของพระเอก เราก็ขอแบบที่แบบเร็วๆแล้วกันนะ อาจจะ ไม่อธิบายแต่ละคนเยอะ เอาไปนว่ามันก็ ก็มีทุกคนนั่นแหละนะ จะพยายามเกลี่ยๆให้ ให้เห็นทุกคนแล้วกัน <laughs> โอ๊ย ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า โอเค ต่อมาในกล่องยังไม่หมด ในกล่องยังไม่หมดนะ เอาจริงๆแค่ใครสั่งเซตอันเนี้ย ก็ถือว่าเป็นเซตเล็กได้นะ แค่กล่องนี้กล่องเดียว ก็ถือว่าคุ้มอยู่พอสมควร เพราะว่าเขาให้อะไรมาเยอะเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็แผ่น อะคริลิก นี่ แผ่นอะคริลิก ก็มีตัวตั้งอยู่ในนี้ด้วยนะ เป็นตั้งแบบว่า โห ตั้งแบบหนักๆเลย นี่ วิธีตั้งก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราอาจจะยังไม่แกะตั้งให้ดูนะ เพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวว่านี่คือขาตั้ง แล้วนี่ก็คือตัวนะ เย่ ซึ่งมันก็จะเป็นรูปปกของตัวเซตเล็กอันนี้ อ่ะ จัดไป ต่อมาในกล่องก็น่าจะสุดท้ายแล้วก็คือผ้า ผ้า ดูให้แน่ใจก่อนว่ามันคือผ้าอะไร อืม อ่ะ ผ้าเช็ดแว่น เป็นขนาดแบบผ้าเช็ดแว่นนะ เนื้อผ้าก็ใช่เลย อันนี้ทุกตัวละครเป็นจิบิอยู่บนนี้ นี่น่ารัก โอเค ต่อมาเรามาดูของแถมจากการซื้อจากเว็บ Stella บ้างดีกว่า หยิบมาอย่างแรกก็จะมีเข็มกลัด คือที่เหตุผลที่เราสั่งของเว็บ Stella เนี่ย เพราะว่าวงที่เว็บ Stella เขาแถมเป็นทีมหลักก็คือ Lancelot แล้วคือเราอ่ะชอบหัวหน้าวง Lancelot มาก ก็คืออิเซ คนนี้อิเซ ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อของเอ่อ Stella นั่นเอง นี่ก็คือเข็มกลัดของแต่ละคน แน่นอนว่าเราจะ เราจะเอาของอิเซมาติดคนเดียวของอีกสองคนก็ไม่ได้เกลียดแต่ก็ไม่ได้ชอบ วางไว้ก่อน ตรงนี้ โอเค ต่อมาจะเอาเอาชิ้นเล็กๆก่อน ต่อมาก็จะเป็น อันนี้ ก็คือ Standee Acrylic วง Lancelot อ่า แล้วก็ อ่า เป็นรูป รูปโปสการ์ดของหน้าปกอัลบั้มนะ <laughs> หน้าปกอัลบั้มแหมอ่ะแล้วก็โพลารอยด์นี่นี่คือโพลารอยด์เราบอกว่าหนามากเพราะว่ามีทุกคนเลย คือรู้สึกว่ามันคุ้มกว่าโอเปร่าเฮาส์ด้วยแหละ ด้วยความที่มันมีอันนี้ นี่ โอ้โอเค เห็นปะสวยนะ ทำเป็นเล่น แล้วก็ไม่ได้เมนทุกคน แต่ก็ถือว่ามีเมนเยอะอยู่กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะมีใครสนใจไหม <laughs> มีใครสนใจไหมเผื่อแบบเอาไปปล่อยได้อ๋อไอ้นี้ อันนี้สวย เราว่าสวยทุกใบเลย เออ เราว่าสวยทุกใบเลย โอเคโพลารอยด์ทั้งหมด และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ ผ้า something เดี๋ยวแกะก่อนว่ามันคืออะไร แต่มันค่อนข้างบางเลยนะ แม้แต่ซองก็บางอ่ะ คือฉีกฉีกแรงนิดเดียวขาดแล้ว โอเคมา อืม ไอชึบ มัน มันใหญ่มาก ก็ใหญ่อยู่แหละ โอเคนะ นี่นี่นี่ อ๋อเนาะ มันเป็นผ้าบางๆอ่ะ ซึ่งน่าจะเอาไว้แขวนได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่มีช่องให้แขวนอ่ะ ก็ติดลงไปเลยแล้วกัน เออ ติดลงไปบนผนังเลย น่าจะได้อยู่ <laughs> มั้งนะ แต่มันสวยมาก แต่ว่ามันอันใหญ่มากเหมือนกัน ดูดิ คือ คือแบบ <laughs> คือแบบ คือแบบ อะอย่างเงี้ย เอาจริงๆอ่ะ เราก็ ทำอย่างนี้ก็ได้นะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ฉันตั้งแค่นี้พอ ไม่ไหวอะ ไม่ไหว คือแบบอิเซ คือเกินไปอะ คือหลอกเกินไปแบบ เออ ตั้ง ตั้งไว้แค่นี้แล้วกันนะ ไม่ไหว ไม่ แย่อะ แต่แบบเอาเหอะ คือผ้ามันใหญ่มาก แล้วเราก็ไม่รู้จะวางยังไงให้ มันอยู่ในเฟรมกล้องได้ แล้วก็เห็นของอื่นๆด้วยก็ เอารูปอิเซเป็นอย่างนี้เลยแล้วกัน มา เยี่ยม เป็นการ จัด position ที่สวยมาก และนี่ก็คือของแถมทั้งหมดจากเว็บ Stella นี่เป็นเซตใหญ่สุดแล้วนะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับการแกะรีวิวเซต Nintendo Switch เว็บ Stella ของ iCHU นะ ก็คือทั้งหมดนี้เลย ดีใจมากที่ได้กลับมาถ่ายรีวิวอีกครั้งก็รู้สึกตื่นเต้น สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวมาถ่ายรีวิวกันใหม่ตอนที่ของทั้งหมดที่สั่งไปมันส่งมาสักทีนะ ก็รอจนร่างแห้งแล้ว แต่รออีกสักหน่อยก็ ก็คงต้องรอมันทำอะไรไม่ได้ โอเค ไปจริงๆแหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย